เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะผมวันนี้อยู่กับ Tannyrko เหมือนเดิมนะหลังจากที่ช่วงนี้รู้สึกจะมีปัญหาในการ stream นะผมแต่ผมก็ยังไม่ย่อท้อครับผมก็ยังมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะผมในวันนี้เราจะมาเล่นลินนะเล่นลินซึ่ง skin ใหม่ของเธอเพิ่งเข้ามานี่ครับ มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าไง blossom อ่ะเออเดี๋ยวผมไปกดให้ดูแบบ แบบเขาเรียกว่าไงเห็นชัดๆนะ คือแบบมันเป็น skin ที่สวยมากนะมันเป็นเหมือนแบบดอกซากุระเว้ยทุกคน ดูดิ มันเหมือนแบบไอ้นั่นน่ะดอกอะไรวะดอกของเราอ่ะดอกเข็มอ่ะ <laughs> ที่แบบกินแล้วหวานๆอ่ะเนี่ยดูดิโอ้โหมันเป็นแบบดอกไม้ทะลุออกมาจากตาจากปากบนหัวก็มีนะ คือแบบดูน่ากลัวนะมันเป็นแบบเออโอ้โหน้องลินชุดนี้นะผมเห็นแล้วต้องซื้อเลยซึ่ง เขามากับอีกสองชุดนะนี่มันเป็นอันนี้ชุดแต่งกายนำเสนอนะผมจะมีเดอะสปิริตมีเจนแล้วก็ยูอินะ เดี๋ยวมาดูชัดๆดิเจนจะเป็นตัวอย่างนี้ <laughs> คือแบบเหมือนป้าเลย <laughs> ไม่ได้แบบหมิ่นหรืออะไรนะ ชุดแบบ แล้วก็มียูอินะที่เข้ามาใหม่นะผมนี่จะเป็นชุดนี้ ดูเท่ดีนะดูเฟี้ยวดีนะ มีอะไรข้างหลังติดอยู่ข้างหลังด้วย แล้วก็ช่วงนี้มันจะมีเทศกาลแบบ flash sale อะไรพวกนี้ด้วยนะผมก็สามารถซื้อกันได้เนาะ ดี แอล ซี ใหม่เพิ่งเข้าด้วยนะสำหรับไอ ซาดาโกะนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้เล่นซาดาโกะเลยนะวันนี้เราจะมาเล่นลินนะ ผมอยากจะเล่นน้องชุดใหม่เหลือเกินดูว่าจะสามารถเก็บใครได้หรือเปล่าวันนี้ก็เอาอะไรไปเนี่ย เอ่อเดี๋ยวผมหาของก่อนแป๊บนึงเราจัดเต็มเลยไหม เราเรียกว่าเราจัดเต็มเลยไหม ชอบมากลินเดี๋ยวเอาโมลิไปด้วยนะผมแล้วก็โป้งเปิ๊กเนี่ยเดี๋ยวผมจัดไปเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับผม มาครับผม หลังจากรอห้องกันมา นานแสนนาน ก็มาเจอไอ้ด่านเวนๆแบบนี้ มาเล็กมีคนชัวร์ มันเห็นนะเมื่อกี้ โอเค อืมหนึ่งที่ ไม่เล่นลินนานมาก พี่มีตุบๆน้องพี่มีตุบๆ เฮ้ยมีม้าด้วยว่ะ ถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วนะ ไปก่อนครับผมหนึ่งคน ปั่นในโรงเรียนปะ โอเค ชัดเลย นี่มันล้อหลอก เอา กลับ ไหนใครกรีดร้องให้พี่เมื่อกี้ อยู่ข้างบนเหรอ แทงหลังปะเอ้า คนละคนนี่ว่ะ โอเคทางนั้น นึกว่าคนเดียวกัน พี่ได้ยินเสียงเปิดตู้น้อง โอเค ข้างล่างน่าจะปั่นเสร็จกับเครื่องนู้นนั่นไง พูดไปทางขาดคำ คือแบบ มันแบบว่าไม่ได้เล่นนานแล้วแบบว่า ตามันไม่ชินอะฆาตกร ฆาตกรตามันไม่ชินจริงๆนะ น่าจะไปปั่นเครื่องนู้นต่อนะผมว่า เอากรีดร้องกรีดร้องกรีดร้อง วิ่งไปไหนกันวะ เอา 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 น้องไม่ดูหลังนะ โอเค เราก็หากินอยู่แถวบ้านปาร์ตี้นรกเนี่ยแหละครับ น้องไม่ดูหลังนะ โอเค เครื่องปั่นเท่าไหร่ยังไม่ต้องทืบไปทืบเครื่องอื่นดีกว่าผมว่าน่าจะอยู่เครื่องนู้นเครื่องไกลๆนู่นน่ะ โอ้โหชัดเลย ขึ้นมายัง ขึ้นไปแล้วเหรอ ขึ้นเร็วจัง เครื่องนี้ไม่มีคนปั่น เดี๋ยวจะอ้อมไปข้างหลังโรงเรียนนะ ดึงหลังไปก่อนหนึ่งสเต็ป แต่ไม่มีเสาไงประเด็น ทันปะวะน่าจะทันอยู่โอ้โหเอาไอ้คนนั้นจะตกตกเฟสสองแล้วน่ะ โอเค โอ้โหเป็นไง ลินผมยังใช้ได้อยู่นะ วาร์ปมาดึงหลัง ของจริงเป็นไง น่าจะบ้านปาร์ตี้นรกเฮ้ยมาละขอเด็ด อุ้ยเร็วจัดเร็วจัด เขาเด็ดตีทีเดียวล้มหรือเปล่า เปล่ากำบังหรือเปล่าเรา อุ้ยนิ่งว่ะ นิ่งเหรอนิ่งเหรอนิ่งเหรอ ไป เอาไอ้นี่ก็มาอยู่นี่ โอเคเอ้ยเขามีไอ้นั่นว่ะไลท์ไลท์ปะ ไม่น่าใช่ผมมั่ว ไอ้นั่นยังไม่ตายสักทีเว้ยมีคนไปช่วยเว้ยแทงหลังปะ อ่าไม่มีโอเค นึกว่าตายแล้วเนี่ยตกเฟสสองแล้วไม่ใช่เหรอ พอเด่นไปไหนวะเมื่อกี้มันตุบๆสองคนเลยอะ น่าจะลงไปสามเครื่องข้างล่างนะ ทิ้งระยะห่างก่อน ไม่ก็เครื่องนู้น มีคนเจ็บตรงนี้ครับ หนึ่งแผล อืม น่าจะไปช่วยปะ เมื่อกี้มีคนเสียงคนเจ็บอยู่ทางขวานะ คนนี้เข้าบ้านเล็ก โอ้โหพับไม้ไปเลยแบบไม่มีอีโก้ เอ้ยทำไมมาวิ่งอย่างเงี้ย โอ้ยตายยาก โอ้ยไม่โดน the fuck วิ่งอะไรกันตัวนี้เต็มไปหมดเลยวะ ไม่ทันแล้วน้อง พี่กระหายเลือด คอเด็ดอยู่ตรงนั้นนะปั่นอยู่โอเค ตามคอเด็ดต่อ เอ้ยไปไหนวะ เอ้ยมันเนียนมากเลยอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ หาเครื่องก็ได้ เอ๊ะเมื่อกี้คอเด็ดอยู่แถวนี้นะทำไมผมหาไม่เจอวะ มันเนียนจัด โอ้โหเนียนไปช่วยแล้ว ไม่โดนได้ไงวะ ซ้ำก่อนเลยแล้วกัน โอเคน่าจะมีทางหลังนะไปไปไป มีแถวนี้อยู่อะ แต่คอเดตมันอยู่แถวนี้จริงๆนะเว้ยทุกคนหาไม่เจอ มันเห็นคน สายตาก็มองไม่ค่อยดี เครื่องก็โซนยากอยู่แม้เนี่ย อืม เอ้ยไม่พับไม้วะเอ้า น้อง ลังเลเหรอ ผมมีเปิร์กม้าวะ น้องลังเลก็ขึ้นสู่เสานะ แตก หมดแล้วมั้งแทงหลังอะ แตก มีข้างล่างกับตรงนู้นเดี๋ยวเราไปฟังทางขวาก่อน ขวาเหมือนจะมี แต่ผมห่วงเครื่องโรงเรียนว่ะเป็นไรไม่รู้ จริงๆหาง่ายๆนะ เครื่องโรงเรียนมันเยอะแล้วขอเหยียบก่อน เสียเวลานิดหน่อย ขอเด็ด อ้าว หูฟังผมไม่ดีเปล่าวะ เพลงมา ล็อก สรุปใครหลงวะ ตายยัก โอ้ไม่โดน อืมอืม คอเด็ดเฟสไหนแล้ววะ เอาไอ้นี่มานะทุบให้ตาย ให้เขาหาไม่เจอ เมื่อกี้ปั่นใส่เครื่องไหนไม่ได้ดูด้วย แฝนไปก่อน คอเด็ดเฟสแรกปะ ก็เหลือคนเดียวสินะ น้องเฟิงหมิน ที่น่ารักของพี่ ให้เฟิงหมินมาช่วยแล้วก็หลุดนอกตาช่าง ปอกกำบังจะได้ใช้หรือเปล่า ผมว่าเขาน่าจะเนียน เนียนไปช่วย เพราะว่าเครื่องนู้นเสร็จ ไม่รู้สุ่ม เดามั่ว ไปละ ไปน้องซากุระของพี่ อ๋อยังมาไม่ถึงเหรอ อ่า คนนี้เขาไม่ค่อยวนคนนี้เขาเปย์อย่างเดียว ใจร้อนใจร้อนอันนี้เขาเรียกว่าแจกแต้มแจกแต้ม อืมเข้าไปที่หลัง เอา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 อย่างนี้ก็ จี จี ดิครับผม กระโดดออกมาเฉย ตอนแรกนึกว่าจะวิ่งไปช่วยคอเด็ด โอ้โหเป็นไงทุกคน skin ใหม่น้องลิน เก็บสี่นะ มีเสาปะเนี่ย โอเค โอ้แล้วดูเล็บดิ เล็บอย่างยาวอ่ะเหมือนแบบปีศาจอ่ะ มา ดู skin โอ้โหอย่างสวย ชุดดอกเข็มนะผมเรียกชุดนี้ว่าชุดดอกชุดชุดชุดดอกเข็ม โอ้โห เก็บสีได้ไม่น่าเชื่อไม่ได้เล่นลินมานาน โอ้โหดูชุดทุกคนเป็นไง โอ้โห อย่างสวยครับ สองขีดไปลำลอง ชุดสวยมากนะผม โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปชุดใหม่ของน้องลินนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะหรือยังไงก็เรื่อง stream เดี๋ยวผมจะพยายามแก้เน็ตผมให้เร็วที่สุดนะผมแล้วก็จะมา stream ให้ทุกคนดูกันในทวิตนะใครยังไม่ได้ follow ก็ตามไป follow กันด้วยแล้วกันนะผมโอเคไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าฮะ